การบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่พระโกสิทธิ์สารติโกนั้น ซึ่งวัดตะโกได้รับเป็นเจ้าภาพหลักในการบำเพ็ญกุศล อุทิศแก่หลวงตาหรือพระอาจารย์ไก่ผู้ถึงแก่มรณภาพโดยตลอด นับตั้งแต่ พิธีสรงน้ำศพ จนกระทั่ง พิธีประชุมเพลิงและเก็บอัฐิ ดังนั้นการบำเพ็ญกุศล นับตั้งแต่เริ่มจนถึงณขณะนี้ญาติโยมท่านใด สาธุชนท่านใดที่จะร่วมบุญ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรและในวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณแม่ประไพหวลจิตพร้อมด้วยครอบครัว แล้วก็มีพันตำรวจเอกธนกฤตอิทธิมีชัยผู้กำกับการ สถานีภูธรภาชีพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ ได้เดินทางมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพในค่ำคืนวันนี้ด้วย ก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับคณะท่านเจ้าภาพ และผู้มีส่วนแห่งกุศลนี้ทุกประการ ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล นำของคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญเจริญพรพันตำรวจเอกธนกฤตอิทธิมีชัย ผู้กำกับการสถานีภูธรภาชีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาขอเจริญพร ซึ่งในวันนี้เดินทางมา พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจและเป็นตัวแทนของคุณแม่ประไพหวลจิต พร้อมด้วยครอบครัวที่ได้รับเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลในค่ำคืนวันนี้ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้ประนมมือน้อมบูชา และเจริญพรท่านผู้กำกับได้จุดเทียนส่องธรรมและจุดที่เครื่องทองน้อยบูชาธรรม ขอเจริญพร พันตำรวจโทโกศลภาคาหารรองผู้กำกับการ สถานีภูธรภาชีได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่เบื้องหน้าหีบศพขอเจริญพร
โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพได้รับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจ อุทิศถวายพระอาจารย์โกสิทธิ์ สารถิโก หรือเราท่านทั้งหลายรู้จักกันในนามหลวงตาไก่พระอาจารย์ไก่ ผู้ได้ถึงแก่มรณภาพ ลงไป ในการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานนั้น ในโอกาสนี้ค่ำคืนนี้ ได้รับความเมตตาจากคณะผู้เป็นเจ้าภาพ ซึ่ง ท่านพระอาจารย์พระครูสิทธิสรคุณ พระอาจารย์แก้วเจ้าวาดวัดตะโก พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ ได้พร้อมใจกันจัดการบำเพ็ญกุศล ตั้งแต่ต้นจนถึงโอกาสนี้ เรียกว่าในการบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายในวันนี้ก็เป็นการทำบุญครบรอบ7 วันหรือสัตมวาน ในโอกาสนี้ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายสมภารเจ้าวัดคณะกรรมการก็จัดการบำเพ็ญกุศล ให้สมควรแก่ฐานานุรูปอันนี้ก็เป็นที่น่าอนุโมทนา ในการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานนั้น ก็นำเรียนท่านทั้งหลายว่าการที่เราท่านทั้งหลายจะได้เห็นจะได้เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของมนุษย์เรา ไม่ได้ว่าจะอยู่ในสภาวะใดก็เป็นสิ่งสมมุติ พระสงฆ์ก็สมมุติเหมือนกันสมมุติสงฆ์ไงโยม ดังนั้นทุกคนทุกท่านก็มีก็เชื่อใจได้ว่าท่านพระอาจารย์โกสิทธิสารถิโก หลวงตาไก่ก็คงจะได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลที่ทุกคนทุกท่านได้ตั้งใจกระทำในโอกาสนี้ และบุญกุศลที่เกิดขึ้นจากความสามัคคีธรรมเกิดขึ้นจากความกตัญญู กตเวทิตานี้จะได้สนองตอบกลับให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ได้มาร่วม ในการบำเพ็ญกุศลให้ทุกคนทุกท่านเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติบริวารสมบัติคุณสมบัติรูปสมบัติมนุษย์สมบัตินิพพานสมบัติคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดแล้วไซที่ชอบประกอบอยู่ในหลักธรรม ขอพรอันประเสริฐทั้งหลายเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสมุ่งมาปรารถนาจงทุกคนทุกท่านทุกประการ อาตมาภาพรับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนามา เห็นสมสมัยได้เวลาขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ ขอเจริญพร พันธุโทเสริมสุขเพ่งสุขรองผู้กำกับการ สถานีภูธรภาชีได้จุดธูปเทียนที่หน้าตู้วิธรรมขอเจริญพร
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุท อา กุศลธรรมา กุศล ธรรมาพยากตาธรรมา ตเม นะ กุศลายาสมิงสมัยเยกัมมาวัจลังกุศลเจตังอุปานา ติโสมานาสตากตัญญา สัมปยุตังรูปา มเตติธรรมากุศลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันต ปัจจโยสมนันตรปัจจโยราชานปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยอุเรจานปัจจโยปัจจชานปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอา หารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโย ปัจจโยสัมปโยจะปัจจโยวิปโยนปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยเวกลปัจจโยอเวกลปัจจโย
เจริญพรท่าน พันตำรวจเอกธนกฤตอิทธิมีชัยผู้กำกับการสถานีภูธรภาชีได้ถวายเครื่องเทธรรมบูชากันเทศขอเจริญพรซึ่งในวันนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ ในนามของคุณแม่ประไพหวนจิตพร้อมด้วยครอบครัว ซึ่งครอบครัวคุณแม่ประไพนั้นได้อุปถัมภ์ดูแล วัดตะโกและคณะสงฆ์ มาโดยต่อเนื่อง ขอเจริญพร พันตำรวจโทโกศลภาคาหารพันตำรวจโทเสริมสุขเพ็งสุข พันตำรวจโทอุดมชัยพุทธิกานนท์ และคุณโยมณัชดารัตน์ฉัตรธรรมวิทย์ได้ร่วมกันถวายเครื่องเทธรรมแด่พระสงฆ์ที่สวดพิธรรมขอเจริญพรขอเจริญพรพันตำรวจเอกธนกฤตอิทธิมีชัยได้ทอดพระไตรจำนวน2ไตรขอเจริญพร เจริญพร คุณโยม ณัชดารัตน์ กับคุณโยมผู้ชายที่นั่งข้าง สองคน ทอด3ไตรครับ
กาลาอุปาทายธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตหังอุปสมโมสุโข
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาภวันวันตรายโย สุขีเท คายุโกภวันสัพพิติโย วิวัน ตุสัพพะโร โควินัสสตุมาเตภวันตรายโย สุขีตนภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรัง พเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิมภวันตุเต
ซึ่งในวันนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ ในนามของคุณแม่ประไพหวนจิตพร้อมด้วยครอบครัว ซึ่งครอบครัวคุณแม่ประไพนั้นได้อุปถัมภ์ดูแล วัดตะโกและคณะสงฆ์ มาโดยต่อเนื่องขอเจริญพรสาธุ